ใครที่เป็นคอหนังไทยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะกับขุนแหยนะคะสนุกฮาครบรสจริง ๆ ชมได้แล้วทาง Monomax ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีตัวอย่างมาให้ชมพร้อมกับแพ็กเกจพิเศษด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าวันนี้ทิพย์แต่งชุดไทยมาแบบนี้มีอะไรมานำเสนอกันบอกเลยละกันค่ะว่าวันนี้มาเอาใจคอหนังไทยพีเรียดสายฮากับเรื่องขุนแหยค่ะ เรื่องนี้รวมทั้งดาราดังและตลกชั้นครูเอาไว้มากมาย บอกเลยว่าสนุกมากๆจริง ๆ และยังเป็นหนังไทยที่มียอดวิวสูงสุดใน Monomax กันด้วย
เรามีคนมาช่วยตีเมืองจันทบูรณ์แล้ว
ก็หมายถึงท่านขุนแผนสาสถานเว้ย
ที่พูดนี่หมายถึงขุนแหย
ใครวะ
เฮ้ยกล้องมาดิ
นี่ครับนาย กลับได้ครับกลับได้ โอ้ย
เป็นผีเหรอ ผีเตียบ
โอ้โห เป็นหนังไทยที่ทิพย์ดูทีไรนะคะ ทั้งขำแล้วก็คลายเครียดด้วย แล้ววันนี้ 29 Shopping จัดโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆ มาให้ค่ะ กับแพ็กเกจ Monomax หนึ่ง ปียังไม่จุใจ แถมฟรีให้อีก สาม เดือน รวม สิบห้า เดือนวันนี้จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมดูพร้อมกันได้ถึง สอง อุปกรณ์ แพ็กเกจพิเศษต้องรีบสมัครเข้ามานะคะ ก่อน สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะ ราคานี้โทรด่วนเลยนะคะที่ หนึ่งสี่เก้าห้า